อาจารย์มักจะสอนลูกศิษย์อาจารย์ที่เข้ามาอบรมเรื่องแอโรโปนิกส์กับอาจารย์เนี่ยนะครับลูกศิษย์บางคนบอกว่าเนี่ยเขาปลูกในระบบน้ำลึกอยู่น้ำนิ่งอยู่ แล้วเหตุการณ์ก็คือรากเน่าแล้วก็พืชมันโตไม่โตมากนักอาจารย์บอกนิดเดียวเลยบอกว่าเอาตัวออกซิเจนปลาเนี่ยใส่ไปเขาบอกใส่มากแค่ไหนมากเท่าที่คุณทำได้ ใส่ พอจากหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาเขียนบอกว่าโอ้โหอาจารย์ โคตรดีเลยว่ะ แล้วบอกว่าแล้วพวก นักวิชาการเกษตรเขาเข้าใจเรื่องเหล่านี้ไหมอาจารย์บอกว่าเขาคงไม่เข้าใจเขาไม่รู้ นะเขาไม่รู้เพราะนั้นการที่ใส่ไอตัวออกซิเจนเนี่ยมันได้2อย่างคือได้3อย่างคือ1ให้ออกซิเจนตรงกับรากอันที่2คือออกซิเจนที่อยู่ในน้ำแล้วน้ำปุ๋ยจะไม่เน่า ต่อให้มีเศษอะไรก็ช่างมันก็จะไม่เน่า น้ำเน่าก็ต่อเมื่อมัน จะเป็นน้ำนิ่ง <laughs> น้ำเน่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีออกซิเจนเห็นไหมที่ว่าน้ำเน่าจะไม่มีออกซิเจนและการไหลของน้ำ อันที่3ก็คือนะกวนไนเตรตนะไอ้นั้นคือ เวลาเราเติมออกซิเจนปลาแต่ระบบน้ำไหล ระบบน้ำที่มันไหล ไปมานั้นนะครับไม่ได้เป็นการจริงๆแล้วให้น้ำไหลเนี่ยเพื่อในการ กวนไนเตรตไม่ได้เป็นการเติมออกซิเจน เพราะฉะนั้นการเติมออกซิเจนจะต้องเติมต่างหากแล้วเพราะนั้นผู้ทำระบบน้ำไหลต้องเข้าฟังตรงนี้ด้วยว่า ต้องเติมออกซิเจนให้ได้ และการที่ทำน้ำไหลนั้นเป็นการกวนไนเตรต